วัดหลวงพี่สี่จี
วัด สี่ จี G ที่หนึ่ง Good วัดต้องดี ต้องเป็น Good Very ต้อง Very Good ต้องดีในทุกๆมิติที่สังคมพึงต้องการมอง วัดอาจจะไม่จำเป็นต้องมีสาธารณูปโภคครบทุกด้านทุกประการ แต่ให้เป็นที่น่าศรัทธาอันเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์และเป็นส่วนรวมของสังคมเป็นฟรีแลนซ์ที่เป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถเข้ามาสร้างประโยชน์ในทางธรรมทางบุญได้กันได้ครบในทุกมิติของคนที่พึงจะมา G ที่สอง Give วัดต้องเป็นผู้ให้ วัดต้องเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับเจือจานสังคมแบ่งปันตามสมควรที่วัดพึงทำได้ตามความสามารถของวัด G ที่สาม Google วัดจะต้องสามารถให้คนเข้ามาศึกษาค้นคว้าในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานเพื่อตอบทุกคำถามในโลกเหมือนที่ Google ตอบและสามารถลงลึกในเรื่องของการเจริญวิปัสสนาสามารถจะทำให้ทุกคนตอบคำถามได้ว่าปัญหาทุกอย่างในโลกที่มันเกิดขึ้นกับใจของเราสามารถจบลงได้ด้วยการเพียงแค่วางลงถ้ายึดถือก็จะหนักไปทั้งชีวิตหากวางก็เบาเสีย G ที่สี่ Goodbye สามารถที่จะมาโบกมือลาพ่อลาแม่ที่วัดพี่น้องเสียชีวิตลงนำศพมาตั้งที่วัดอย่างประหยัดเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อไม่มีอะไรค้างคาใจกันมาร่ำลา Goodbye อย่าง happy ที่วัดนี่คือความหมายที่คำว่าวัด สี่ จี ที่น่าจะต้องเป็นเจริญพร
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี ไวไฟ วัดหลวงพี่สี่จี
แก้แค้นคนที่เกลียดเราด้วยการทำตัวเราให้ดีที่สุด ก็เป็นคำพูดที่ดีขอเจริญพรก่อนบิณฑบาตเช้านี้เห็น กระถาง ใบบัวที่อยู่ตรงนี้ นะก็เห็นฝนตกลงมาเนี่ยมันติดใบไม้อื่นแต่มันไม่ติดใบบัว ก็ทำให้นึกถึงว่าเวลาคนอื่นเขายั่วให้เราโกรธเนี่ยแล้วเราโกรธตามเขาเวลาเราโกรธตามที่เขา เขาจะให้เราโกรธเลยกลายเป็นสมใจเขา นั่นก็จึงมองเห็นว่าคนจำนวนมากทีเดียวที่กระโดดลงไปเล่นเกมกับเขาทำให้เขาสมใจเขาสมใจคือเขาต้องการให้เราโกรธเราก็เลยไปโกรธตามเขามันก็เลยเข้าทางเขาเขาก็นอนเป็นสุขเขาก็นอนแบบสะใจเพราะว่าเรากำลังเต้นตามเรื่องที่เขาสร้างให้เราโกรธ แต่ดูใบบัวเนี่ยฝนตกมาเท่าไหร่เขาก็ไม่ติดมันเหมือนกับว่าเขาทำตัวเขาให้ดีที่สุดเนี่ยอะไรที่มันในโลกนี้มันจะมาติดเขาเขาก็ไม่ยอมให้ติดนะใครจะมาชวนฉันไปเล่นเกมอะไรยังไงกับใครฉันไม่ติดเลยเนี่ยฝนก็กำลังตกแล้วก็ทำให้เห็นว่าเขาไม่ติดจริงๆนะ นะก็โลกนี้ถ้าหากว่านะเรา นึกถึงคนบางคนที่เขาเกลียดเรานะเราก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือนิ่งๆไว้ มีหน้าที่อย่างเดียวคือทำหน้าที่ของเราไปทำตัวเราให้ดีที่สุดไม่เข้าเกมเขาเราก็ยังรู้สึกแบบคือไม่ใช่เป็นคนอำมหิตนะแต่แบบประมาณว่า ฉันไม่ตามเกมแกยังไงแกก็ไม่สมใจยังไงแกก็ไม่มีทางมีความสุขที่มองเห็นฉันกระโดดเล่นตามเกมที่แกชวนฉันลงไปเล่นนะน้ำไม่ติดใบบัวบัวก็คงจะรู้สึกน้ำจะมาสักเท่าไหร่ก็ไม่ติดใบฉันแต่ฉันก็ยังได้ประโยชน์จากแกก็คือน้ำที่ลงไปที่พื้นนะที่กระถางก็จะทำให้ฉันเติบโตขึ้นมาได้ นะฉันจะเอาสิ่งที่แกใส่ให้ฉันมา <laughs> อย่าใช้คำว่าแกสิ่งที่คุณใส่ให้ฉันมาฉันจะเอามาเป็นปุ๋ยเอามาเป็นสิ่งให้ฉันเจริญเติบโตแต่ฉันจะไม่ติดให้มันดูเลอะเทอะเนี่ยติดทุกใบเลยนะแล้วยิ่งกระดาษด้วยที่เด็กๆทิ้งๆกันไว้นะมันก็ยิ่งซับมาก แต่นี่เขาไม่ซับ งั้นโลกนี้ก็มีคนยั่วให้เราโกรธเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเราไม่กระโดดลงไปเล่นด้วยนิ่งๆไว้เฉยๆนะเกลียดกันแต่ ไม่ตอแยนะไม่ตบไม่ตีแต่ว่าเราเราก็ทำหน้าที่ของเราไปใบบัวเนี่ยเหมือนใบบัวทำหน้าที่ของเขา โดยที่ไม่ติดอยู่กับ สิ่งที่โลกให้มาโลกนี้ก็มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์นะพระพุทธเจ้าบอกว่าสุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่ติดทุกข์ก็ไม่ติดสุขก็ไม่ติดนะทำหน้าที่ทำหน้าที่เพียงแค่รู้รู้ทำหน้าที่รู้คนด่ามารู้คนชมมารู้วางใจให้เป็นกลางๆ นะไม่ไปยั่วให้เขา สมใจ ก็เป็นการทำให้อย่างน้อยๆที่สุด ไม่ไปตามเกมใครเราก็เป็นสุขได้ อ่าฉะนั้นก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆว่า เมื่อกี้เริ่มต้นว่าไงนะว่าการที่ คนที่เขา แก้แค้นคนที่เขาเกลียดเรา ด้วยการทำตัวเราให้ดีที่สุด แล้วเราก็มีความสุขเราก็มีความสุขอยู่ที่นี่ แล้วก็ไม่ต้องไปส่งเสริมให้เขามีความสุขสมใจเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็เลิกตอแยไปเอง ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าบางอย่างต้องคอยกันเป็นชาติชาติจริงๆด้วยความอดทนขอเจริญพร แค่แก้ความแค้นออกจากใจ ก็ได้ใจใสๆกลับคืนมา ขอเจริญพรเช้านี้เดินจงกรมแบบผ่อนคลายคำที่ว่าไม่มีใครโกหกตัวเองได้สำเร็จเนี่ยเป็นคำจริงจริงๆนะโยม จริงๆนะ ไม่มีใครโกหกตัวเองได้สำเร็จเพราะไม่มีใครรู้เราได้ดีเท่ากับเรา อาจินกรรมเนี่ยกรรมที่ทำจนชิน ทำกรรมน้อยๆแต่ทำบ่อยๆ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 ซ้ำๆๆจนมันเกิดเป็นพื้นของจิต เวลาพออะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งจิตมันก็จะกระเดียดคิดไปในเรื่องนั้นๆๆเพราะมันชินกับเรื่องนั้นซะแล้ว ชิมเกลือแล้วบอกว่า หวานมันก็เป็นไปไม่ได้ชิมน้ำตาลแล้วบอกว่าเค็มมันหลอกลิ้นตัวเองไม่ได้ไม่มีใครรู้เท่ากับเรา เนี่ยมองเห็นยีราฟเนี่ยถ้าตัวจริงเขาสูงเขาก็มองเห็นในมุมของเขาเราตัวต่ำเราก็มองเห็นในมุมของเราต่างคนก็ต่างเห็นในมุมของตัวเองแต่ละคนที่เห็นเดินกันกลาดเกลื่อนไปหมดเนี่ยทุกคนก็ล้วนแต่มีสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วก็ซุกซ่อนอยู่ในจิตอาจจะเก็บซ่อนรู้ได้เพียงลำพังแต่โกหกตัวเองไม่ได้โกหกคนอื่นได้หมดทั้งโลกเลยแต่โกหกตัวเองไม่ได้ นะท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่าถ้าหากว่าก่อนจะดับจิตมันจะมีภาพซ้ำๆมีหนังเรื่องเดิมๆมาฉาย จิตตอนนั้นจะเป็นจิตที่อ่อนกำลังมากก่อนจะดับจิตเนี่ยมันจะเอาสิ่งที่คุ้นเคยที่สุดเนี่ยมาคิดวนคิดซ้ำมันจะเป็นภาพปรากฏชัดในตอนนั้นๆแม้จะทำกรรมน้อยๆแต่ทำบ่อยซ้ำจนชิน นะเช่นว่าทำกรรมใหญ่ๆในชีวิตไปตบตีพ่อแม่สักครั้งหนึ่งนะหรือว่าไปทำบาปใหญ่ อันนั้นก็จะถึงจะทำน้อยแต่มันมันใหญ่เกินจนกระทั่งว่ามันซ่อนซุกซ่อนอยู่ในจิตตอนใช้ชีวิตปกติอาจจะไม่มีอะไรแต่พอถึงวันที่จิตมันอ่อนกำลังเนี่ยท่านกล่าวว่ามันจะมาปรากฏให้เห็นชัดและจิตเต นะสังกิลิเถเมื่อจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุกขติพระพุทธเจ้าตรัสว่าไปอย่างนั้นเลย ฉะนั้น ทำบุญถ้าเราทำใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งจนมันติดอยู่ในใจชัดแม้จะทำไม่บ่อยก็ดี หรือถ้าเราไม่มีกำลังจะทำเยอะก็ทำบุญน้อยๆจนเป็นอาจินกรรมมันหลอกตัวเองไม่ได้ นะชีวิตวันนี้อาจจะโอ๊ยทำไมจนเหลือเกินทำไมฉันไม่ค่อยจะมีอะไรกินกับเขาเลยทำไมฉันแต่ฉันก็ทำบุญทุกวันทุกวันทุกวันอืมวันนี้มันยากจนวันนี้มันไม่ค่อยจะมีอะไรแต่อย่าให้จิตมันไปแตะอยู่โอ๊ยทำไมฉันมันจนอย่าไปคิดเศร้าๆแต่อืมเราจนก็จนนะแต่เราก็ทำบุญทุกวัน วันนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก่อนจะดับจิตจะเปลี่ยนภพภูมิเนี่ยเขาบอกว่าจิตมันจะมีกำลังมากเพราะว่า จิตมันทำสิ่งที่เป็นบุญกุศลจนชินถึงจะบ่อย ก็ทำจนชินแต่เราเห็นคนบางคนโกงกินสารพัดที่จะโกงจะกินมูมมามกินจนท้องแตก นะแต่เขาก็ร่ำรวยโกงกินร่ำรวย นะแต่ก็ไม่มีใครโกหกตัวเองได้หรอกโยมว่าสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในจิตของเขาเนี่ยฉันโกงนะโกงมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในครอบครัวของฉันฉันโกงมามันไม่มีใครโกหกตัวเองได้มันจะปรากฏชัดวันนี้เราทำอะไรเขาไม่ได้หรอกโยม แต่เดี๋ยวกรรมจะจัดการเขาเอง แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจใครเราก็ทำหน้าที่ของเราไป นะวันนี้เราก็มีหน้าที่ก่อนที่จะดับจิตลง นะต่างคนก็ต่างมุมมองทุกคนรู้จิตตัวเองเขารู้ความสูงเรารู้ความต่ำเรารู้ตัวเราเขารู้ตัวเขาไม่มีใครรู้เราไม่มีใครรู้เขา เรารักษาจิตของเรานะโยมรักษาไว้ มีหน้าที่แค่ทำก่อนที่จะตายลงจิตดวงนี้ต้องสะอาดที่สุด เราไม่รู้ละว่ามันจะไปได้แค่ไหนแต่เรากำลังสะสมต่อจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆไปสู่พระนิพพานกัน นะก็ขอเป็นกำลังใจนะโยมนะอาตมาก็ยังไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรเราก็ ค่อยๆปฏิบัติไป นะขอเป็นกำลังใจวันนี้กับการเห็นยีราฟ ถ้าตัวจริงก็น่าจะน่ากลัวเหมือนกันนะสูงนี่เตะเราทีเดียวคงจะกระเด็นไกลอยู่นะ ะขอเจริญพร และพระจะเอ๋กับหนูเด็กตัวเล็กๆก็ใช่ลูกพระเขาอาจจะ ให้เห็นว่าโลกนี้มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ ถ้าเราไปจะเอ๋กับมันจะเอ๋กับความทุกข์ แล้วถ้าหนูสามารถยิ้มได้กับทุกข์ที่หนูกำลังจะเอ๋ ชีวิตก็คงจะเป็นสุขได้แน่ๆ ขอเจริญพรหลายคนก็คงจะสงสัยไม่น้อยเกี่ยวกับเรื่องของตาลปัตรว่าทำไมพระจะต้องใช้ตาลปัตรบังหน้าในเวลาทำพิธีต่างๆซึ่งจริงๆแล้วมีข้อมูลหลากหลายแหล่งที่มาซึ่งทุกท่านสามารถสืบค้นได้ด้วยการเพียงหาคำว่าที่มาของตาลปัตร ซึ่งในส่วนนี้ อาตมาก็นึกถึงว่า ในส่วนของที่มาก็คงไม่ต้องรู้อะไรลึกมากเพราะว่าเป็นเรื่องของอดีตกาลนานไกลก็เป็นประมาณว่าสักสองส่วนก็คือหนึ่งน่าจะเป็นลักษณะของการมีไว้เพื่อพัด พัดให้เกิดความเย็น หรือสองก็คือมีไว้เพื่อบัง บังเพื่อที่จะป้องกันกลิ่นเหม็นเพราะในสมัยก่อนเนี่ยพิจารณาศพเนี่ยต้องไปแบบยืนหน้าศพจริงๆแล้วเหม็น ก็ต้องมาบังไว้ แล้วก็บังแสงแดดโดยส่วนหนึ่งในการเดินทางของพระสมัยก่อนก็อาจจะเป็นไปได้หลากหลายที่มาจริงๆแต่ก็หลักๆนะก็จะหาวัสดุที่อยู่ใกล้ตัวในตรงนั้นก็อาจจะเป็นใบตาลในเบื้องต้นก็เป็นที่มาของตาลปัดตาลละพัดก็คือเป็นใบตาลที่เป็นเหมือนใบพัดไปด้วยในตัว ก็โดยส่วนนี้โยมลองศึกษาค้นคว้าลองหาดูนะนี่เพียงแค่ โดยกายภาพแต่อาตมาอยากจะให้ลงลึกไปกว่านั้น ลึกไปกว่านั้นก็คืออดีตก็คงเรื่องของประวัติศาสตร์ก็คงไม่ต้องสนใจอะไรมากมายเอาแค่พอรู้แต่จะเป็นอะไรที่ทำให้ใจของเราพัฒนาขึ้นได้บ้างจากตาลปัตร ก็คือ ก็ลองมาพิจารณาถึงว่าพระพุทธเจ้ามีพุทธประสงค์ทุกอย่าง ที่กำลังให้เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือเพื่อบรรเทากิเลสลงให้น้อยที่สุดจนไปถึงความสิ้นกิเลส ดังนั้นถ้าเราพิจารณาแล้วเราบรรเทากิเลสลงได้ก็ถือว่าถูกต้องตามพุทธประสงค์อาจจะไม่ถูกตามประวัติศาสตร์อย่างไรก็ว่ากัน แต่โดยส่วนเนี้ยอาตมาก็มองเห็นในเรื่องที่หนึ่งก็คือ หนึ่งเมื่อพระเอาตาลปัตรมาบังหน้าไว้ เพราะว่า เหมือนกับบอกโยมว่าโยมอย่ายึดติดในคนคนนี้นะ ทำความดีไม่จำเป็นต้องคนคนนี้ก็ได้นะบังหน้าไว้ อย่ายึดติดในตัวบุคคลนะต้องหลวงพ่อองค์นั้นต้องหลวงพี่องค์นี้ต้องอาจารย์องค์นั้นอาจารย์ข้าอาจารย์เองนะวัดโน้นวัดนี้วัดนั้นถ้าหากว่า ท่านมีวิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ตามแนวมรรคมีองค์แปดแล้วก็ไม่ต้องไปติดในตัวบุคคลบังหน้าไว้นะหรือว่าสองในส่วนของพระก็พระเองก็อย่าไปรู้เรื่องคนอื่นมากนักอย่าไปแอบรู้แอบเห็นอย่าไปลักษณะว่าต้องไปรู้เห็นคนอื่นมากนักรู้เท่าที่พึงจะต้องรู้ เพื่อนำไปสู่ความพ้นทุกข์รู้เท่านี้ก็พอไปรู้ไปเห็นเรื่องคนอื่นมากเกินไปและ ก็อาจจะทำให้ชีวิตเป็นทุกข์ได้มากทีเดียว หรือในขณะที่กำลังตั้งตาลปัตรก็อาจจะมีการหมุนตาลปัตรเพื่อหาว่าด้านหน้าด้านหลังอยู่ด้านไหนก็จะเห็นได้ว่าเหมือนกับท่านกำลังบอกเราว่าเราเนี่ยมีอยู่สองซีกนะซีกฝั่งนี้ก็อาจจะต้องรู้จักว่าทำมาหากินเลี้ยงตัวเลี้ยงตนในชาติปัจจุบันเนี่ยทำยังไงจะทำมาหากินได้ได้อย่างสุจริตสองก็อย่าลืมนะว่าไม่ได้อยู่โลกนี้ที่ต้องทำมาหากินอย่างเดียวก็อาจจะต้องตายวันนี้พรุ่งนี้ก็อย่าลืมถึงโลกเบื้องหน้าด้วยนะอีกซีกหนึ่งของโลกเบื้องหน้าก็ต้องทำบุญด้วยแล้วก็ทำกินทำใช้ในปัจจุบันให้เกิดประโยชน์ทั้งสองโลกสองซีก อย่างนี้จริงๆก็ยังอุปมาได้อีกหลายอย่างก็แล้วแต่โยมจะพิจารณาต่ออาตมาลองเสนอสักสองมุมว่า หนึ่ง อย่ายึดติดในตัวคนทำความดีทำที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมาที่วัดก็ได้ถ้ามาไม่ได้บุญเกิดที่ใจได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทำบุญก็ได้มีอะไรเท่าที่ทำได้ทำเล็กๆน้อยๆค่อยๆทำสะสมไป และ ก็อย่ายึดติดในตัวคนแล้วก็ ผู้ปฏิบัติคือพระสงฆ์เองก็ไม่ไปรู้ไปเห็นเรื่องของคนอื่นเสียจนตัวเองเป็นทุกข์รู้เท่าที่ควรที่จะต้องรู้คือข้อปฏิบัติเท่านั้น ก็เป็นการพัฒนาชีวิตร่วมกันแล้วแต่โยมจะพิจารณาเพิ่มนะวันนี้ก็ขอเป็นข้อคิดในวันธรรมสวนะวันพระถ้าเป็นประโยชน์ร่วมกันก็ขอให้เราทุกท่านได้พึงเริ่มต้นปฏิบัติและใครที่ปฏิบัติแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อความเจริญสืบไปแต่เด็กหลายคนที่บอกว่าพระ เอามาเล่นจ๊ะเอ๋ พระคงจะอายมั้งและพระจ๊ะเอ๋กับหนูเด็กตัวเล็กๆก็ใช่ลูกพระเขาอาจจะ ให้เห็นว่าโลกนี้มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ ถ้าเราไปจ๊ะเอ๋กับมันจ๊ะเอ๋กับความทุกข์ แล้วถ้าหนูสามารถยิ้มได้กับทุกข์ที่หนูกำลังจ๊ะเอ๋ ชีวิตก็คงจะเป็นสุขได้แน่ๆงั้นจ๊ะเอ๋กับอะไรและเกิดความเข้าใจ จ๊ะเอ๋แล้วก็รีบ bye bye เจอกับอะไร bye bye ฉันไม่อยู่ฉันไม่ยึดติดตรงนั้นนะจ๊ะเอ๋กับความสุขไม่ยึดติดนะจ๊ะเอ๋กับความทุกข์ก็ธรรมดาเขาก็ทุกข์กัน ฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจและข้อคิดเตือนใจดังนี้ ขอเจริญพร ขอเจริญพร วันนี้เดินทางผ่านหมู่บ้านเสม็ดงามจังหวัดจันทบุรี ก็จึงแวะเข้ามาที่อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จุดนี้ตามโบราณคดีขุดค้นพบ เรือที่อยู่ใต้ดินที่ สันนิษฐานซึ่งก็มีเค้าโครงที่มีความ มีประวัติศาสตร์ยืนยันว่าจุดนี้เป็นจุดต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็กลับไปกู้ชาติในระยะทางสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรกว่าจะถึงอยุธยาจุดนี้จันทบุรีกลับไป เพื่อที่จะไปกู้ชาติถือว่าเป็นกิโลเมตรที่ศูนย์ในการกลับไปกู้ผืนแผ่นดินไทย ท่านทั้งหลายเรามีที่เหยียบยืนร้องเพลงชาติเป็นของเราเองไม่ถูกเหยียบย่ำ จาก ประเทศใดๆในโลก ก็ต้องมีความอดทนของคนในสมัยที่เราเรียกว่าไม่มีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยมีแต่สองมือสองเท้าหนึ่งสมองในการ ในการที่จะกู้ชาติให้เราได้มีผืนแผ่นดินเป็นของเราเอง นะท่านทั้งหลายวันนี้อาตมาก็คงจะพูดในมุมของเรือเรือที่จะออกทะเลทุกลำ ก็จะต้องเจอคลื่นเจอลมเจอแรงกระแทกกระทั้นจากความไม่แน่นอนปรวนแปรของกระแสลมและอากาศ ซึ่งเป็นเรื่องยาก ในชีวิตจริงของเราทุกคนก็เช่นเดียวกันเชื่อว่าทุกคนล้วนมีความเป็นนักกอบกู้ทุกคนที่ไปทำงานทุกวันนี้เชื่อว่าโยมก็เจอคลื่นลมไม่ต่างจากทหารที่ไปออกรบในยุคนั้นคลื่นลมของกระแสเศรษฐกิจคลื่นลมของสามีภรรยาที่ไว้ใจไม่ค่อยได้ในยุคปัจจุบันคลื่นลมของลูกที่ไม่มั่นใจว่าลูกจะติดยาเสพติดไหมคลื่นลมของใจตัวเองที่จะต่อสู้กับกิเลสที่มันมีสิ่งยั่วยุยั่วยวนยั่วเย้ามากขนาดนี้เราจะสู้มันได้ไหม ซึ่งตรงนี้อาตมาพยายามมาสื่อให้เห็นว่าเราทุกคนเป็นนักรบเราทุกคนเป็นนักสู้ สมเด็จพระเจ้าตากสินจะต้องวางแผนและจะต้องคิดการใหญ่แล้วจะต้องมีการวางเกมวางหมากทุกอย่างจะต้องเป็นเรื่องของการวางแผนจัดการบริหารอย่างลงตัวและมี มีขุนพลมีไพร่พลที่พร้อมจะไปกอบกู้ใจเดียวกันวันนี้ก็เช่นเดียวกันท่านเมื่อเราอยู่ที่อู่ต่อเรือก็จะพูดถึงเรื่องเรือว่าเมื่อเราทุกคนอยู่ในท่ามกลางทะเลของความวุ่นวายในยุคโลกปัจจุบันแน่นอนที่สุดมันจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจัดการและเตรียมการให้พร้อม ก็คือใจตัวเองเป็นเหมือนแม่ทัพใหญ่แล้วก็มีไพร่พลมีบริวารคือความเพียร มีหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวมีความกตัญญูเป็นพื้นฐานรากฐานปูฐานให้แน่นกตเวทีนะกตัญญูกตเวทีบุพการี มีบุญคุณต่อคนอื่นก่อนเพื่อสร้างพื้นฐานที่ดีแล้วเราก็ใช้หลักการนี้ในการกลับไปกอบกู้หัวใจเดิมๆที่มันเป็นดวงเดิมๆตอนเด็กๆเราทุกคนใจดีเราทุกคนมีน้ำใจมีเมตตาแต่โตขึ้นมาคลื่นลมในกระแสลมทะเลมันทำให้เราเนี่ยแพ้ใจตัวเองบ่อยครั้งทีเดียว ฉะนั้นท่านทั้งหลายกิโลเมตรที่ศูนย์ของใจที่จะกลับมากู้ประเทศไทยคือกู้ชาติกู้ใจของเรากลับมาให้เป็นคนดีเหมือนตอนเด็กๆที่มีน้ำใจแต่ยิ่งโตมาเท่าไหร่แต่ทำไมกลายเป็นคนใจร้ายใจดำ วันนี้ นำเรื่องของอู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมาโยงเข้ากับเรื่องของใจเพื่อที่จะเชิญชวนทุกท่านกู้ใจกลับมาเมื่อใจของเราดีเป็นที่หนึ่งเป็นเลิศ เรื่องอื่นๆก็คงไม่ต้องไปกลัวอะไรในโลกนี้อีกแล้วจริงๆเป็นเช่นนั้น ขอให้เราทุกท่านเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ขอให้เคารพสถานที่ให้เกียรติเราจะไม่นำทุกสถานที่ในโลกเป็นไปในเรื่องของความงมงายศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนบวงสรวงขอเลขขอนู่นขอนี่ขอนั่นแต่เราจะไปทุกที่ที่เป็นที่ของมีวีรกรรมมีวีรบุรุษเพื่อสร้างมาเพื่อมาสร้างวีรใจให้ใจของเรามีกำลังสู้กิเลสในใจตัวเองให้ได้ชนะบ่อยๆบ่อยๆแล้วเราจะกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่และเราจะกลายเป็นบุคคลที่เป็นวีรบุรุษของตัวเองไหว้ตัวเองได้เคารพตัวเองได้นั่นคือนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราทำได้ด้วยตัวเอง ที่อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวันนี้ขอบูชาและนับถือน้ำใจของวีรชนกู้ชาติทุกๆท่านที่มีแผ่นดินให้ลูกหลานได้เหยียบยืนและพระสงฆ์ได้มีที่ปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยอนุโมทนาบุญ ขอเจริญพร โยมถวายน้ำยาล้างจานมาโยมบอกว่าเนี่ยไปขยายผลได้อีกเยอะนะเป็นหัวเชื้อ พอเห็นน้ำยาล้างจานที่เป็นหัวเชื้อแล้วก็คือสามารถที่จะไปแล้วก็ไปเติมน้ำขยายได้อีกเยอะก็นึกถึง หัวเชื้อของโทสะหัวเชื้อของความโกรธหัวเชื้อของความชิงชังหัวเชื้อของความริษยา นะที่มีความโกรธมีความริษยามีความโลภ มีความหลงอยู่เป็นพื้นนะแล้วก็เป็นหัวเชื้อที่จะไปขยายผลได้อีกเยอะก็นึกถึงรากเหง้าแห่งอกุศลมูลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อมีโลภะโทสะโมหะแล้ว อกุศลอย่างอื่นที่ไม่เจริญก็จะเจริญขึ้นมาแต่ถ้ามีหัวเชื้อของอโลภะอโทสะอโมหะ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง นะก็จะทำให้เป็นเหตุให้เกิดกุศลอย่างอื่นก็เจริญตามมาด้วย นั้นหัวเชื้อเหล่านี้ท่านก็นึกถึงโยม ที่ทำกิจการร่วมกันหลายๆคนทีเดียว นะเวลาพอโยมมานั่งคุยเนี่ยเราก็รู้ว่าเนี่ยคู่เนี่ยเขามีเรื่องเรื่องที่จะเรียกว่าเป็นจุดแตกหักพินัยกรรมเปิดขึ้นมาปุ๊บเดียวปรากฏว่าน้องไม่ได้สมบัติส่วนพี่ได้สมบัติแต่เขาทั้งคู่ก็เหมือนกับมีรอยร้าวแล้วก็มีมีร่องรอยของการหมังหมางแต่ก็แปลกจังเลยเวลาพอไปคุยกับน้องเวลาพอไปคุยกับพี่ซึ่งก็ก็คุยกันคนละทีนะ เวลาเขาพูดถึงกันและกันเนี่ยเขาไม่เคยเอาเอาเรื่องเสียๆมาใส่กันเลย เขาไม่เอาเรื่องเสียของอีกฝ่ายหนึ่งมาทับถมแต่เขาก็จะพูดถึงเรื่องตรงนั้นนะที่เป็นรอยแตกที่เป็นรอยร้าวที่จะต้องแยกกันออกมาเนี่ยนะไม่ใช่วงแตกนะครับท่านนะแต่มาถึงเวลาที่ผมจะได้ออกมาเติบโต ได้เวลาที่ผมจะได้ออกมายืนมีธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเองถ้าอยู่ตรงนั้น มันก็ยังทำแบบ พี่ๆน้องๆมันไม่ประกาศความสามารถของผมสักเท่าไหร่ เขาก็ดีนะก็พูดถึงในแต่มุมที่ดีอีกคนหนึ่งก็จะพูดในมุมที่ดีแม้ถ้าผมไม่ได้พี่วันนั้นนะเออผมนี่คงไม่ได้มีโอกาสที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยพี่สร้างไว้ทั้งนั้นเลยเนี่ยนะแล้วผมก็ได้พินัยกรรมเปิดออกมาปั๊บก็กลายเป็นสมบัติของผม ก็ถึงเขาจะไม่คุยกันถึงเขาจะไม่พูดกันมีเรื่องหมางกันแต่เขาก็จะไม่เอาหัวเชื้อของโลภะโทสะโมหะไปขยายผล นะใส่ไฟให้ลูกน้อง ของตนต้องไปเกลียดกับลูกน้องของอีกกิจการหนึ่ง ซึ่งอย่างเนี้ยท่านทั้งหลายก็คงจะเป็น ลักษณะของการที่เมื่อ เรามีรากเหง้าของกุศลอโลภะอโทสะอโมหะ ก็จะเป็นเหตุให้เกิดกุศลอย่างอื่นตามมาให้หัวเชื้อของกุศลเกิดขึ้นเยอะๆนะหัวเชื้อของอกุศลนะเราจะไม่ให้อยู่ในใจของเรามากจนเกินไปจริงๆเรายังเป็นผู้มีกิเลสยังไงก็ต้องมีแต่เราจะไม่ให้มันโตเต็มใจข้อนี้ท่านทั้งหลายก็ทราบดีตามคำสอนพระพุทธเจ้า ก็คงเป็นข้อคิดเตือนใจ ในเช้านี้ หัวเชื้อของ อกุศลจะนำไปสู่ความวิบัติหัวเชื้อของกุศลจะนำไปสู่ความเจริญ ขอเจริญพร ธรรมะวันนี้ ใช้สองแขนเหวี่ยงพรมปูพรมสำหรับเตรียมสวดมนต์ในแต่ละวัน เหวี่ยงเสียจนกล้ามเนื้อจำวงสวิงได้ อาตมาไม่เคยโฮลอินวันแต่พยายามฝึกให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องมีวันของแต่ละวันให้เป็นปัจจุบันของวัน วันนี้จึงได้บอกว่าการทำงานเพียงลำพัง เหมือนวันแมนโชว์ไม่ได้เก่งเท่ากับการทำงานเป็นทีม หากมีทีมที่ดี การทำ